สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โคกหนองนาพอเพียง สังกัด หรือพิกัดตำบลหางโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ได้จัดทำโคกหนองนาพอเพียงมาหลายวันนะครับ ขุดสระรอบพื้นที่ประมาณ1 ไร่ 2 งานเสร็จไปเมื่อวันสองวัน วันนี้มาทำเถียงนาน้อยคอยเธอ <laughs> มาทำเถียงนาน้อยคอยเธอนะครับ วันนี้แล้วก็เอาไม้ประดับย่อยๆมาปลูกประดับด้วยส่วนหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นไปนะครับ 90% นี่คือบรรยากาศนะครับในขณะนี้ โคกหนองนาพอเพียง ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศประมาณบ่าย 2เกือบบ่าย 3 โมงนะครับ ของวันนี้ นำเสนอให้ท่านผู้ชมที่คิดชมหรือคิดอยากได้โคกหนองนานะครับ เราจะต้องเสียสละพื้นที่ ของเราทำเป็นคลองไส้ไก่ หรือทำเป็นสระน้ำนี่นะครับ อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ขนาดกลางๆ เป็นรูปตัวยูนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขุดแล้วน้ำมาเองท่านผู้ชม น้ำเหมือนน้ำทะเลเลยท่านผู้ชมท่านดูเอากันแล้วกัน สีฟ้าสดใสเหมือนน้ำทะเลนะครับที่ท่านผู้ชมนี่เนี่ยสีน้ำสวยจริงๆท่านผู้ชม อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ขนาด 4 ปาก 4 แล้วก็สโลปอีก1ก็เป็น 5 เป็น 5 นะครับ แต่ว่าพื้นสุดประมาณ 2 เมตรนะครับ ประมาณ 2 เมตรพื้นสุดลึกประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับ ลึก โคกหนองนาพอเพียง พิกัดตำบลหางโฮงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่คือเถียงนาน้อยคอยผู้ชมนะครับ 90% นะครับยังไม่ 100% มีโอกาสตกแต่ง รอให้มีฝนลงมา ก็จะปลูกพืชต่างๆนะครับจะต้องมีการวางแผนปลูกพืช เป็นสัดเป็นส่วน และทำเป็นรั้ว น้ำใสนะครับเหมือนน้ำทะเล เป็นท้องฟ้าสีครามท่านผู้ชมนี่ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ด้านนี้ก็จะเป็นคู นะเป็น นานะครับตรงนี้ ถ้าเกิดหน้านามีการปลูกข้าวนะครับเลี้ยงปลาด้วยปลาก็จะขึ้นมาในนา ตรงนี้นะครับ โอ้นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนะครับวันนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน <laughs> โอ้ พื้นที่1 ไร่ 2 งาน เป็นรูป ผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่คือ กระต๊อบน้อยเถียงนาน้อยนะครับเพิ่งเสร็จไปหมาดๆลงทุนไป นะครับเกือบ 5,000 ท่านผู้ชม <laughs> เกือบครึ่งหมื่น นะครับเนี่ยขณะนี้ มันอยู่กลางแจ้งถึงยังไงเราก็ต้องมีที่พักที่อยู่ที่อาศัยชั่วคราว นะครับเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนกายและก็วางแผนในการปลูกพืชต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้กำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสมนึกด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณมาก ที่ให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทัศนา และ พิจารณา ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ